อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ช่างแมวพาดูแมงเม่านะครับ ฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกนะครับ แต่วันนี้โอ้โหแมลงเม่าเยอะมากนะครับ โอ้โหนี่ นี่บินตามนี้นะครับ แมลงปวกแล้วครับ มาดูตรง บ่อที่ดักแมลงนะครับ มาดูกันเราว่าเยอะขนาดไหน ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ นี่ลงที่สังกะสีนะครับ โอ้โหกบจะออกมาหากินไหมเนี่ยกบอึ่งจะออกมาหากินไหมเนี่ย ฝนยังไม่ตกนะครับเรื่องเรื่อง กบมาไหมเนี่ย อ๋ออึ่ง อึ่งยางออกมาแล้วนะครับนี่ กบยังลังเลอ๋อกบออกมาแล้วนะครับนี่ มาแล้วนะครับนี่แมงเม่าเยอะขนาดนี้อ่ะกินแล้วนะครับ เขมือบแล้วนะครับ อ่าอ่าเขมือบแล้วนะครับนี่นี่ โอ้ แมงเม่าก็จะเยอะขนาดนี้ไม่กินก็ไกลแล้วนะครับ นี่นะครับกบนะครับ นี่นะครับ เยอะมากนะครับนี่ ดูซะก่อน โอ้อึ่งไม่ออกมาเลยเนี่ย ฝนมันยังไม่ตกนะครับ แต่แมลงเม่ามาแค่ขนาดนี้นะครับ ดูแล้วกันนะครับเยอะมากนะครับโอ้โห ดินมันไม่เปียกนะฮะอึ่งยางยังไม่ออก ออกมาแค่ตัวเดียวเอง ตัวที่อยู่ตื้นนะครับแต่กบนี่โอ้โห จัดการใหญ่เลยนะกบนี่ นี่นะครับ เราถ่ายให้ดู นี่นะครับยืนนิ่งเลยนะครับ เขมือบแล้วนะครับเนี่ยตอนนั้นมาแล้ว กินในน้ำก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสัญชาตญาณของเขา ลาป่าแล้วนะครับกบวันนี้ ไม่ต้องกระโดดเลยนะครับ อยู่เฉยๆนี่ตัวนี้กินในน้ำเลยนะครับ ดูอึ่งแล้วนะ อึ่งยางตัวนี้ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับวันนี้ นู่นกบอยู่นู่นอีกตัว นี่นะครับดูอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหอึ่งไม่ออกมาเลย อืม ไงดีอ่ะ ใส่ต้องเปิดไอ้น้ำช่วยหรือเปล่านะครับ เรื่องของเรื่องคือ ดูกันช้าๆนะครับดูกันชัดๆดูกบกินอาหาร อิ่มหรือยังวะเนี่ย ดูท้องป่องๆแล้วนะครับ กินไม่ทันละอ๋อตอนนั้นเขมือบแล้วครับ เยอะมากนะครับ ขอบอกกบ อ่าอึ่งอึ่งอึ่งแดงเริ่มมาแล้ว ไปดูอึ่งบ้าง อ่าอึ่งยางไปละ ไปดูอึ่งแดงมั้ง อ่ะตอนนี้อึ่งแดงนะครับ อึ่งแดงก็มานะครับมาแล้วนะครับ มาหาอาหารเหมือนกันนะครับ แมงเม่าเยอะขนาดนี้ไม่ออกก็อะไรนะครับ อ๋ออยู่นี่อีกตัวนะครับ เอาแมงตับเต่ามาแล้วหน่อย มันต้องไปลงน้ำนะครับนี่อึ่งแดงตัวนะครับ โอ้เขาบอกว่าเยอะมากนะครับ มันกินไม่ไหวแน่นะครับกบแค่นี้ ปัญหาอึ่งไม่ออกมา เดี๋ยวช่างแมวต้องมีทางเดียว เขมือบเขมือบเขาแย่งกันเขมือบเลยนะครับ เยอะขนาดนี้อ่ากินมับมับมับเลยนะครับ ดูกันชัดๆต้องซูมหน่อยนะ โอ้ซูมไม่ชัดนะกลางคืน อ่านะครับถ้าเขาตะกบนะครับ แมลงเม่านะครับเยอะมากนะครับ เสือหิวแล้วครับ ไฟล่อแมลงให้แมวมาบาเลยนะครับ ใส่มายก ยกเล้าเลยนะครับเนี่ยยก ยกขบวนเลยน่าจะมีทุกที่นะครับวันนี้ ดีเมื่อวานนี้ฝนตกบางวันมันก็ไม่ออกนะครับออกเป็นบางวัน แมลงเยอะมากนะครับ ฝนยังไม่ตกสักทีคือลองลองจะตกไม่ตก อย่างนี้ช่างแมวต้องเปิดนี่แหละ เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำสปริงเกอร์แล้ว เปิดเรียกอึ่งแล้วนะครับ เปิดน้ำเรียกอึ่ง เรียกอึ่งที่อยู่ ใต้ดินนะครับ เอาละเปิดสปริงเกอร์แล้วนะครับ นี่นะครับโอ้กระเด็นโดนโทรศัพท์ไหมเนี่ย เอาละครับ สถานการณ์จริงนะครับ กบรับไม่ไหวแน่นะครับกบน่าจะเก้าตัวเองนะครับ กบเก้าตัวอยู่ในน้ำอีก ตัวนี้ ไม่เกินสิบตัวนะกบ ดูถ้าเขาฉบอาหารแล้วกัน อันนี้มีน้ำไอมี น้ำสปริงเกอร์มา ช่วยบรรยากาศด้วยนะครับ โอเคครับช่างแมวก็ พาดูอ่าบรรยากาศกบกินอาหารนะอึ่ง อึ่งยางอึ่งแดงนะครับแล้วก็แมลงเม่านะครับที่บิน มากับไฟล่อแมลงนะครับยังไงก็ ก็หวังว่าจะ ใครสนใจเลี้ยงกบเลี้ยงอึ่ง ก็ลองดูนะครับก็ขาดแต่เขียดถ้าจับได้ก็จะมาปล่อยครับมันตอนนี้มันกินแมลงไม่ไหวครับ แมลงมันเยอะเยอะกว่า ที่ที่มีนะครับ ที่มีอยู่ใต้ดินก็ยังไม่ออกนะครับยังไงก็ช่วยกด subscribe ไอ้กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ถ้ามาเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะครับมาเยอะมากนะครับ กบ กบนี่บอกอกินไม่ไหวแล้วอ้าวอึ่งเริ่มมาอีกตัวแล้วนะครับอึ่งนี่ อ่าตัวใหม่มาแล้วนะครับนี่เริ่มมาแล้วเปิดน้ำนะครับ อึ่งยางเริ่มมาแล้ว เราจะมองว่าฝนตกนะครับ ก็จะรีบออกมาจากโพรงนะครับ นี่ครับโอ้เนินๆออกมาอีกแล้วทางนู้นก็ออกมานะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นอีกที อ่าดูนี่ครับ เยอะมากนะครับ ดูกันว่าตัวที่ออกมาใหม่นะครับ เสือหิวเป็นไงนะครับ ต้องเปิดน้ำกระตุ้นนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับนี่ มาใหม่นะครับ แล้วมานี่อีกนะครับนี่ นี่อีกตัวนะครับนี่เดินไปโน่นนะครับ อ่ามาโน้นอีกนะครับ ตัวที่ยังผอมๆอ่ะตอนนี้ออกมานานแล้วตอนนี้อ้วนแล้วตอนนั้นมาใหม่นะครับนั่น จะฉบแล้ว ต้องเปิดน้ำล่อแล้วนะครับ ทางนี้มาครับ อ๋อตอนนี้ก็เริ่มออกมานะครับนี่ออกมาจากโพรงนะครับ ออกมาจากดินนะครับนี่นี่ดินทรายยังติดอยู่เลยนะครับ ให้มาเปิดน้ำล่อนะครับ ฝนไม่ตกนะครับแต่แมลงเม่ามาเยอะ ต้องเปิดน้ำล่ออึ่งล่อกบ ให้ออกมานะครับไม่งั้น ทนแมลงไม่ไหวแมลงเยอะ แมลงเม่าเยอะนะครับ แมลงปวกนั่นแหละ แม่ปวกนะครับแม่ปวก ดูซะก่อนจากสังกะสี เยอะขนาดนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เยอะมากนะครับขอบอกครับ ไปแล้วครับ